เอาข้าวสารปรุงรสชาติต้มยำแล้วใส่มันกุ้งเทลงหม้อก็ได้เมนูข้าวอบรสเด็ดแล้วครับเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรใส่น้ำพริกเผาตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึงแล้วใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปเกลี่ยน้ำมันออกให้รอบๆกระทะหอมแดงสับไม่ต้องละเอียดมากใส่ลงไปผัดให้หอมหัวแดงออกสีเหลือง หอมหัวแดงออกสีเหลืองแล้วเราก็ใส่มันกุ้งที่เราเตรียมไว้ลงไปถ้าได้เป็นมันกุ้งแม่น้ำก็จะดีมากหรือจะใช้มันกุ้งสำเร็จรูปก็ตามสะดวกครับผัดมันกุ้งให้สุกโดยใช้ไฟอ่อนใช้เวลาผัดมันกุ้งให้สุกประมาณ20วินาทีถ้าผัดมันกุ้งไม่สุกเวลาไปทำเมนูจะทำให้มีกลิ่นคาวมากครับ มันกุ้งสุกแล้วใส่น้ำพริกเผาลงไปครับใส่น้ำพริกเผาลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากันขั้นตอนการผัดส่วนผสมทั้งหมดเราจะใช้ไฟอ่อนนะครับผัดเข้ากันดีแล้วใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปช่วยเพิ่มความหอมจากนั้นก็ใส่ข้าวสารหอมมะลิที่เราล้างเตรียมไว้ลงไปจะให้ดีควรใช้ข้าวหอมมะลิที่มีอายุอย่างน้อย9เดือนถึง1ปีหรือจะเกิน1ปีไปสัก 2-3 เดือนก็พอได้พอหุงแล้วจะไม่แฉะและมีความนุ่มกำลังดีครับจากนั้นเราก็ผัดมันกุ้งให้เข้ากับข้าวดีๆเมื่อทำเมนูออกมาแล้วจะได้หอมๆและอร่อยครับเมื่อผัดเข้ากันดีแล้วเราก็เทน้ำเปล่าลงไป จากนั้นเราก็คนๆนิดนึงครับเป็นการชาล้างนะครับเวลาเราเทลงหม้อหุงข้าวจะได้เทง่ายนิดนึงนะครับขั้นตอนต่อมาเราก็เอาไปเทใส่หม้อหุงข้าวเลยครับปริมาณและส่วนผสมในการทำข้าวอบผมจะพิมพ์ไว้ใต้หัวโพสต์นะครับเติมน้ำเปล่าที่เหลือลงไปหรือจะเติมลงไปทั้งหมดในตอนแรกในกระทะก็ได้ครับปรุงรสด้วยผงปรุงรสตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทรายจากนั้นก็คนให้เครื่องปรุงละลาย จากนั้นเราก็ปิดฝาหม้อกดหุงข้าวตามปกติเลยครับระหว่างหุงข้าวเราก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรใส่น้ำพริกเผาและนมข้นจืดพริกจินดาแดงหรือพริกขี้หนูสวนสับ หอมหัวแดงสับข่าอ่อนสับตามด้วยรากผักชีสับหรือจะเอาส่วนผสมทุกอย่างมาปั่นหรือมาตำพร้อมกันทีเดียวก็ได้นะครับน้ำพริกเผาปริมาณพอสมควรหรือตามชอบผงปรุงรสหรือผงชูรสน้ำตาลทราย น้ำปลา ตามด้วยน้ำมะนาว ตามด้วยน้ำต้มสุกนมข้นจืดปริมาณตามชอบ จากนั้นก็คนให้เข้ากันปรุงรสเพิ่มได้ตามชอบครับ คนเข้ากันดีแล้วใส่ผักชีฝรั่งซอยลงไป เพียงเท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มเด็ดๆแล้วครับต่อมาเมื่อเราหุงข้าวได้ประมาณ 12-15 นาทีเราก็เปิดฝาแล้วก็คนข้าวแบบนี้นะครับเพื่อให้รสชาติของข้าวอบเสมอกันดีทุกส่วนจากนั้นเราก็ปิดฝาหุงข้าวไปจนสุกได้ที่เลยนะครับเมื่อข้าวสุกแล้วผ่านไป 10-15 นาทีค่อยเปิดฝานะครับเพราะว่าข้าวจะได้ระอุได้ที่ขออนุญาตเรียกเมนูนี้ว่าข้าวอบต้มยำมันกุ้งหรือใครจะช่วยตั้งชื่อให้ชื่อเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับจากนั้นเราก็คนข้าวเบาๆนะครับเมล็ดข้าวจะได้ไม่หักจะได้เป็นเมล็ดสวยนะครับขออนุญาตแนะนำถ้าใครจะทำเมนูข้าวอบต้มยำมันกุ้งที่ขาดไม่ได้ก็คือข่านะครับแต่ถ้าเป็นข้าวอบมันกุ้งเมนูอื่นที่ขาดไม่ได้ก็คือขิงแก่กระเทียม หรือรากผักชีสมุนไพรทั้งหมดนี้ช่วยดับกลิ่นมันกุ้งได้ดีครับและทำให้ข้าวอบมีความหอมน่ารับประทานครับ นี่นะครับข้าวอบของเราก็มีเมล็ดที่สวยและกลิ่นหอมน่ารับประทานมากครับขั้นตอนต่อมาเมื่อจัดข้าวลงจานแล้วก็นำกุ้งที่เตรียมไว้มาจัดเรียงเลยครับจะใช้วิธีกิวในกระทะโดยใช้น้ำมันน้อยๆแบบผมก็ได้นะครับหรือจะลวกเอาก็ตามสะดวกเลยนะครับได้เวลาทานแล้วครับผมก็จะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรใส่น้ำพริกเผาใส่นมข้นจืดมาราดแบบนี้นะครับราดให้เยิ้มๆฉ่ำๆพร้อมทานแล้วนะครับข้าวอบต้มยำมันกุ้งราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรพิเศษ หิวไม่ไหวแล้วขออนุญาตไปจัดก่อนนะครับ